สวัสดีครับ สวัสดีชาวหนังสือ Attitude ทุกๆคนนะครับ ก็ผมวิกเตอร์นะฮะ วันนี้เป็นครั้งแรกที่ผมได้มาถ่ายปกนิตยสาร Attitude นะครับ รู้สึกตื่นเต้นนะฮะ เอาจริงๆผมก็จริงจัง แล้วก็ให้ความสำคัญกับงานนี้มากเลยนะ เพราะผมถึงกับคุมโภชนาการตัวเองอย่างจริงจัง แล้วก็จัดตารางการออกกำลังกายใหม่นะฮะ แล้วก็ถึงแม้จะมีอุปสรรคมาขวางกั้นใดๆก็แล้วแต่ ผมก็ยังคงฟิตเพื่องานนี้โดยเฉพาะนะฮะ ก็สำหรับการถ่ายทำในวันนี้นะฮะ ผมก็มีทำการบ้านมา ไม่ว่าจะเป็นไป search ดูในอินเทอร์เน็ตใช่ไหมว่าพวกแบบนายแบบเนี่ยเวลาเขา act อ่ะเขาทำท่าอะไรทำหน้ายังไงอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ ไปดูว่ามันต้องบิดยังไงองศามันต้อง ยังไงอ่ะเออมันต้องแบบเป็นงานอะไรอย่างเงี้ยผมก็แบบลองไปเปิดดูในอินเทอร์เน็ต แล้วก็ลอง act เองในห้องที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยว่าแบบเวลาตัวเองถ้าสมมติว่าเจอกล้องเจอแสงอะไรเงี้ยเราต้องบิดทางไหนเราต้องหันยังไงอะไรประมาณนี้ครับนี่ก็คือสิ่งที่ผมเตรียมมาเพื่อถ่ายทำในวันนี้ครับผม
And when I see your face, I know, I know, you got me going on, and this could be enough. I'm dreaming wide awake. I know, I know, you got me going.
ไหนๆผมก็เตรียมตัวมามากขนาดนี้นะฮะผมก็อยากจะฝากแฟนๆชาว Attitude ทุกคนนะฮะติดตามฉบับธันวาคมนี้ด้วยนะครับฝากด้วยนะครับแล้วก็ผมเองก็มีผลงานอื่นๆด้วยนะฮะก็จะมีปีหน้าครับภาพยนตร์เรื่อง สิบห้า นะฮะที่ผมบอกว่าผมกำลังถ่ายทำอยู่ตอนนี้แล้วก็อาหารในกองโหดมากเลยก็เรื่องนี้แหละฮะก็อยากจะให้ไปดูกันนะครับน่าจะเข้าโรงประมาณต้นปีหน้านะฮะอยากจะให้ไปดูกันนะครับแล้วก็ตอนนี้มีละครทอฝันมาวินออนอยู่ก็อยากจะให้ดูด้วยกันนะครับขอบคุณครับ
I'm dreaming wide awake. I know, I know, you got me going.